ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี กองละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา สมทบทุนสร้างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณ วัดรีนิมิตร ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยวัดรีนิมิตรได้ดำเนินการก่อสร้างองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สูง สามสิบหก เมตร องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก จึงขอบอกบุญมายังผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีทอดกฐินสามัคคี ติดต่อเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี หรือร่วมบริจาคได้ที่ ท่านพระครูนิมิตอินทโชติ เจ้าอาวาสวัดรีนิมิตโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก หก ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีจิตศรัทธามาณโอกาสนี้